สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมา
สวัสดีค่ะวันนี้คุณยายจะ
พาทำปลาทับทิม นึ่งมะนาวนะคะ เครื่องปรุงของเราก็มีปลาทับทิม มะนาว กระเทียม พริกขี้หนูสวน ผักชี น้ำปลา น้ำตาล เสร็จแล้วเมื่อเตรียมเครื่องปรุงแล้วเราก็ตั้งหม้อทิ้งไว้ให้เดือดค่ะ ต้องให้เดือดนะคะ เราถึงจะเอาปลาขึ้นนึ่งได้ ปลาก็ต้องล้างด้วยน้ำเกลือให้สะอาดค่ะ แล้วก็ดับกลิ่นคาวของตัวเขาด้วย พอน้ำเดือดเราก็เอาปลา นึ่งเลยค่ะ ช่วงเวลาที่รอให้ปลาสุกประมาณ 20 นาทีเราก็จะ ไปทำน้ำราดกันนะคะ น้ำราดก็ มะนาวที่เราเตรียมไว้นะคะ มะนาว พริกขี้หนู กระเทียม น้ำเปล่า น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะนาวค่ะ ปั่นหยาบๆค่ะ แล้วเราก็พักไว้ พอปลาของเราสุกแล้วเห็นไหมคะ สุกแล้ว จะหอมสุกเลยค่ะ พอสุก เราก็ เตรียมจัดจานเลยค่ะ น่ากินไหมคะ พอ เรายกลงมาเราก็จัดจานเลยค่ะ เราก็เตรียมน้ำราดที่เราปั่นไว้เนี่ย แบ่งผักชีที่เราหั่นซอยไว้ ส่วนหนึ่ง ผสมลงไปในน้ำจิ้มเพื่อจะใช้ราด สำหรับคุณยาย คุณยายจะชอบน้ำจิ้มที่ใส่ผักชีเยอะขึ้นมาหน่อย เพื่อตอนที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันจะได้ช่วย ให้หอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวปลาไปในตัวด้วยค่ะ เราก็จะ หั่นมะนาวเป็นชิ้น จัดตกแต่ง เพื่อให้ดูน่าทาน แล้วเราก็ราด น้ำราดของเราลงไป ราดให้ชุ่มเลยค่ะ รสชาติเข้มข้นค่ะ เอาที่เราชอบเลยค่ะ เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ดน้อยเผ็ดมากอยู่ที่เราเลยค่ะ เพราะว่าเรา ทำกินของเราเองค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เราก็ได้อาหาร ที่เราทำเอง อร่อย สะอาด ประหยัดด้วยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะลองทำอาหาร ก็ติดตามครัวคุณยายไว้นะคะ เพราะว่าจะมีอาหารที่ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากมาให้เรา ลองฝึกทำกันค่ะ ส่วนคลิปนี้คุณยายก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ติดตามกันไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ